สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guru Vehicle Thailand วันนี้ผมมาจะพาทุกท่านมารู้จักกับรถยนต์หรูระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล นั่นก็คือ Toyota Alphard รถยนต์ MPV ที่ได้รับความนิยมสูงในประเทศไทย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดเด่นของ Alphard มีอะไรบ้างทั้งด้านดีไซน์ภายในสมรรถนะและอะไรที่ทำให้มันต่างจากคู่แข่ง พร้อมแล้วไปกันเลย
เริ่มจากจุดเด่นหลักของ Toyota Alphard สิ่งแรกที่ทำให้หลายคนตกหลุมรัก คือความหรูหราโอ่อ่า
เงียบสงบในการขับขี่เหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่เน้นความสบายโดยเฉพาะในภาพลักษณ์ของรถยนต์โดยสารชั้นสูง Alphard ให้ความรู้สึกเหมือนรถซีดานระดับหรูเมื่อขึ้นไปนั่งเบาะแถวหลัง มีระบบกันสะเทือนที่ทำงานได้ดี ลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนเอฟเฟกต์เสียงรบกวนภายนอกลดลงมาก แม้ขับด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่หลายอย่างเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบช่วยการออกตัวบนทางชันซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่
ในด้านดีไซน์ Alphard มีลักษณะที่โดดเด่นตั้งแต่ด้านหน้าไฟหน้าขนาดใหญ่แบบ
LEDรูปทรงเฉียบคมพร้อมแถบไฟ DRL ที่ลงตัวกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหรา การออกแบบด้านข้างมีเส้นสายที่ลื่นไหล เสาหลังคาที่สูงให้พื้นที่ OR เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ดูเข้ากับตัวรถทั้งในโทนสีดำหรือลายเงา ล้อแม็กลายสวยช่วยเพิ่มองค์ประกอบภาพลักษณ์ให้ดูปราดเปรียว ภายนอกยังมีรายละเอียดเล็กน้อยที่สะท้อนความใส่ใจเช่นที่จับประตูแบบโครเมียม กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวฝังเลดหลังคามีพิมพ์ลายหรือแร็กลายหนึ่งให้เลือกในบางรุ่น เสริมความเป็นรถครอบครัวหรูที่ไม่ทิ้งความสปอร์ต เมื่อเข้าสู่ภายใน Alphard เปิดประตูแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนเข้าไปนั่งในห้องรับรองเคลื่อนที่ พื้นที่ภายในกว้างขวางเบาะนั่งเด่นที่ทั้งแถวหน้าและแถวหลังออกแบบมาเพื่อความสบาย เบาะผู้ขับขี่สามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทางพร้อม memory เบาะรองหลังเบาะรองน่องให้ความสบายเมื่อเดินทางนาน แผงแดชบอร์ดหรูหราวัสดุคุณภาพสูงหุ้มหนังและวัสดุสัมผัสนุ่มพร้อมแถบลายไม้หรืออลูมิเนียมตกแต่ง เสริมด้วยระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่จับกระชับพร้อมปุ่มควบคุมที่ออกแบบให้ใช้งานง่าย ภายในมีระบบปรับอากาศแยกโซนหลายโซนให้แต่ละที่นั่งได้รับอากาศเย็นสบายเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะนั่งหน้ากลางหรือหลังมีช่องเสียบ USB หรือชาร์จไฟให้เพียงพอมีม่านบังแดดไฟฟ้าและหลังคาซันรูฟให้เลือกในบางรุ่นเพื่อเพิ่มความโปร่งและมุมมองเพดานที่เปิดกว้าง
มาดูกันที่สมรรถนะ Alphard ใช้เครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์การขับขี่ที่เรียบง่าย และแรงพอเพียงในชีวิตจริง
รุ่นยอดนิยมมีเครื่องยนต์เบนซิน V6 หรือเทอร์โบหรือเครื่องยนต์ไฮบริดแล้วแต่ช่วงรุ่น เครื่องยนต์ให้แรงบิดสูงเมื่อออกตัวทำให้เร่งแซงได้มั่นใจแม้บรรทุกเต็มหรือมีผู้โดยสารหลายคน ระบบเกียร์อัตโนมัติที่นุ่มนวลเปลี่ยนเกียร์ได้ไม่รู้สึกกระชากขณะเปลี่ยนความเร็ว การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดีแม้ขับผ่านถนนขรุขระ ระบบบังคับเลี้ยวแม่นยำแม้ตัวรถมีขนาดใหญ่ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าและด้านหลังมีการปรับจูนให้ไม่แข็งเกินไปแต่ก็ไม่ยวบย้วยให้ความสมดุลระหว่างความสะดวกสบายและการควบคุมรถ ค่าน้ำมันอาจจะมากกว่ารถยนต์ขนาดเล็กแต่Alphardมีอัตราการใช้เชื้อเพลิงที่ดีที่สุดในกลุ่มรถ MPV ขนาดใกล้เคียงกันโดยเฉพาะรุ่นไฮบริดซึ่งช่วยลดอัตราการสิ้นเปลืองลงได้อย่างชัดเจน ส่วนจุดขายหรือ Unique Selling Point ที่ทำให้ Alphard
แตกต่างจากคู่แข่ง Alphard ไม่ได้เป็นแค่รถครอบครัว แต่ยังเป็นรถที่สื่อถึงสถานภาพ ความหรูหราเหมาะกับผู้บริหาร หรือคนที่ต้องการเดินทางด้วยความสะดวกสบายสูงสุด ความนิ่งเงียบขณะขับขี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนประทับใจ
ทั้งการปิดประตูแบบดูดและเสียงภายในที่ลดเสียงรบกวน ระบบอำนวยความสะดวกที่ครบครันเบาะ VIP ที่แถวหลังสามารถปรับเอนหรือปรับขึ้นลงได้ พร้อมที่พักขาที่วางแก้วน้ำช่องชาร์จไฟและระบบบันเทิงในบางรุ่นช่วยให้ผู้โดยสารแถวหลังไม่เบื่อในระหว่างการเดินทาง ลำดับถัดมาคือความปลอดภัยที่ครบเครื่อง มีถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งมีระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน มีกล้องรอบคัน 360 องศาให้มุมมองรอบด้านระบบเบรกและโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบให้มั่นคงและแข็งแรงแม้เกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้Alphardยังมีบริการหลังการขายที่ดีการดูแลรักษาที่มีศูนย์บริการครอบคลุมในหลายจังหวัด พร้อมอะไหล่แท้ที่มีการรับประกัน การประกันภัยที่เจ้าของรถสามารถเลือกได้ตามงบประมาณและความต้องการ ทั้งหมดนี้ทำให้Alphardเหมาะกับคนที่ต้องการรถยนต์ที่ครบเครื่องไม่ใช่แค่การเดินทางแต่เป็นประสบการณ์การเดินทางที่หรูหราและปลอดภัย สรุปแล้ว Toyota Alphard เป็นรถยนต์ที่ผสมผสานระหว่างความหรู ความสะดวกสบายสมรรถนะที่พอเหมาะสำหรับการใช้งานในทั้งเมืองและเดินทางไกล มีดีไซน์ที่โดดเด่นภายในที่นั่งสบายมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกและระบบความปลอดภัยที่ครบครัน จุดขายหลักคือความหรูหราที่สัมผัสได้ทุกมิติและการเดินทางที่เงียบสบาย ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ไม่ใช่แค่พาคุณจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งแต่ทำให้ทุกการเดินทางนั้นเป็นประสบการณ์Alphardคือคำตอบที่ควรอยู่ในลิสต์ของคุณ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจาก Guru Vehicle Thailand แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ